เพื่อนวิสุทษ์สมณีนทั้งหลายญาติโยมพุทธบริษัทที่รับฟังวันนี้ก็มาคุยถึงพระสูตรพระสูตรหนึ่งที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่านิสัยเดิมละไม่ได้นั่นก็หมายความว่าคนทุกคนจะละอากิเลสนั่นละได้แต่นิสัยเดิมละไม่ได้ตัวอย่างเช่นภาษาดิบุตร เดิมทีเดียวท่านเคยเป็นลิงต่อมาเป็นอากาสาวกเบืองขวาเป็นพระภิษุที่มีความสำคัญมากแต่ว่าจริยาเดิมของลิงก็ไม่อยู่ถึงลำลางตื้นๆหรือว่าลำลางแคบๆพอที่จะย่องไปได้หรือว่าลุยน้ำไปได้แต่ว่าสาริบทไม่ทำอย่างนั้นขัดขเขมนแล้วก็โดดไป เป็นเหตุให้พระทั้งหลายสงสัยว่าทําไมอาการสาวกเบืองขวาก็องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงทําอย่างนั้นต่อมาสมเด็จพระกวันก็ทรงตรัสว่านิสัยเดิมของคนทุกคน,นละไม่ได้เกิดกีชก่ชาติกี่ชาติอาการกิริยาที่แสดงเป็นอย่างนั้นเสมอแม้จะเป็นหลานก็ตาม แต่ว่าท่านที่ยละนิสัยเดิมได้จริงๆก็มีสมเด็จพระสัมมาทัตพุทธเจ้าองค์เดียวในเมื่อเป็นสมเด็จพระสัมมาทัตพุทธเจ้าแล้วทุกคนก็ละนิสัยเดิมทุกท่านนะไม่ใช่ทุกคนเหลือแต่พุทธลีลาคือพุทธลีลาในเป็นจริยาของพระเจ้าทุกองค์เหมือนกันหมดสำหรับเรื่องที่จะพูดต่อไปได้แก่พระพุทธเจ้าทรงปรารบอุบาสกห้าคน เรื่องนี้ก็มีมาในพระธรรมบทคุธนิกายภาคที่เจ็ที่พูดมาหลายวันเป็นเรื่องภาคที่เจ็ความมียว,ว่าเมื่อสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทับอยู่ที่เทวตะวันทรงปรารบอุบาสกห้าคนจัดพระธรรมเทศนานิว่านัติราคะสโมอัคิเป็นต้น ซึ่งอาจจะว่าแปลเป็นใจความแลยังใจความที่พระนนทรงกล่าวทั้งกล่าวว่าได้ยินว่าอุบาสกห้าคนนั้นเป็นผู้ใครต้องคือต้องการจะฟังธรรมไปสู่วิหารที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธจเจ้าทรงประทับก็เรียกว่าเชจว,วันมหาวิหารถาวายบังคมสมเด็จพระสัมมาสัม,มพุทธเจ้าแล้ว ก็นั่งอยู่ที่โคนส่วนข้างหนึ่งวความดำริมีอยว่าเอาพู้นี้แต่ว,ว่าเขาก็คิดนะเขาคิดในใจว่าเอาตาหนงสือจะฟังยากเขาก็คิดอยู่ว่าผููนี้เป็นกษัตริย์ผููนี้เป็นพรามณ์พู้นี้เป็นคนมั่งมีพู้นี้เป็นคนยากจนเราจะแสดงทาให้ยอดยิ่งกว่านี้จักไม่แสดง ท้ามันยอดจิิงแก่ผู้นี้ย่อมไม่เกิดขึ้นแก่พระพุทธเจ้าทั้งหลายนน่นกมหมายความเวลาที่พระเจ้าทรงแสดงธรรมไม่ได้วัดฐานะของบุคคลใครเป็นฐานะอย่างไรก็ตามได้เห็นว่าควรจะแสดงธรรมอย่างไรก็รแสดงเป็นกลางกลางคือจับจุดจี้ใจของคนที่จะบรรลุมรรคผลั้นฐานะไม่เกี่ยวที่เกี่ยวอย่างเดียวคือบุญบาร,รมีเดิมมีขนาดไหน จะรับธรรมะได้ขนาดไหนจะบรรลุขนาดไหนได้แสดงเลยรงความว่าพระพุทธเจ้ามองคนแค่คนไม่ได้มองคนคนรวยมองเป็นเทวดาเรียนนาตสมาบาร,รมีสูงมองเป็นพรหมไม่ใช่อย่างนั้นมองเท่ากันหมดความมิยว,ว่าองค์สมเด็จพระบรมสุคตเมื่อจะทรงสแสดงธรรมประรบบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ย่อมทรงทงความเคารพธรรมไว้เป็นเบื้องหน้าหมายความทรงแสดงเวลาจะเทศทางเคารพในธรรมไม่ใช่เคารพในบุคคลพระจึงแสดงนี่ที่เราว,ว่าที่เขากล่าวตามอาลีว่าธมโมคุก,กาตโพพรพุที่เจ้าทรงตัดว่าตถาคตเองก็มีความเคารพในพระธรรมตึงกล่าวว่าประหนึ่งเทพเจ้าภูมทธิ์บรรดาล ให้น้ำแอนกาศหลังไหลลงอยู่เช่นนั้นแม้ถ้ามันบรรยายทะแย่เลยแล้วก็บรรดาบาวอุบาสกทั้งหลายเหล่านั้นผู้นั่งแล้วในสนักของค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ผสแสดงธรรมเขานั่งอยู่อย่างนั้นอุบาสกคนหนึ่งนั่งหลับนี่หากินในทางหลับแล้วก็คนหนึ่งนั่งเคี่ยเพนดินด้วยนิ้วมือ เวลาฟังเทศเด็กคนหนึ่งลั่งหลับงปปงเพราะงั้นดีไม่ได้โกรนคอรอกขคอร,ออรอกคนหนึ่งนั่งเอาเนื้อมือเขี่ยดินอีกคนหนึ่งนั่งเขย่าต้นไม้อีกคนหนึ่งเงนหน้าดูวองดูอากาศคนหนึ่งฟังทรรมโดยความเคารพนี่ห้าคนจะไ,ไม่เหมือนกันแล้วก็ดูในสายเดิมต่อมาพระนนเทระ ขณะที่ถวายงานพัดขึ้นนั่งพัดนังแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าคือพระเจ้ามองดูกายของบาสุกทั้งหลายเหล่านั้นเห็นว่าแต่ละคนมีท่าทีท่าทางไม่เหมือนกันยังได้กราบทูลสมเด็จพระพักวันว่าข้าแต่พระองค์ผู้พักข้าแต่พระองค์ผู้เจริญองค์ทรงพระองค์ทรงบรนลือสิ่งให้นาด เหมือนกับมหาเมฆคำรนอยู่แสดงพระธรรมเทศนาแก่บาสุกทั้งหลายเหล่านี้แต่ถ้าว่าบาสุกทั้งหลายเหล่านั้นเมื่อรูองตัพพระธรรมเทศนายอยู่นั่งทำกรรมอย่างนี้ไม่เหมือนกันพะเจ้าค่ะเป็นเพราะอะไรสมเด็จพระจอมไตรที่จะทรงมีพระพุทธฎีการัสว่าอานันทาดูก่อนอนนท์เธอไม่รู้จักอุบาสกทั้งหลายเหล่านั้นหรือ นี่นก็หมายความพระพุทธเจ้าถามว่าไม่รู้อดีตของเขาหรือแล้วนอนตอบว่าข้าพระพุทธเจ้าไม่รู้จักพระเจ้าข่าสมเด็จพระผู้มีพระพาาเจ้าจึงได้มีพระพุทธดีกาถว่าก็บรรดาบาศกทั้งหลายเหล่านั้นอุนบาสกคนที่นั่งหลับกันแหละเดิมทีเดียวก่อนหน้านี้ไปเขามีกำเนิดเกิดเป็นงูห้าร้อยชาติ คำว่าง,งูนี่หมายถึงพญาน,นาคด้วยนะพญาน,นาคเขาถือเป็นงูใหญ่งูต่อมาก็เป็นงูย่อมรลง,ลงมาถ้าเขาเกิดเป็นงูห้ารอยชาติแล้วเขาพาดศีษะไว้บนขนดนีพญาน,นาคแน่แล้วก็นอนหลับหลับสบายท่านบอกว่าแม้ในบัดนี้ความอิ่มในความหลับของเขาย่อมไม่มี เสียงของเราย่อมไม่เข้าไปสู่หูของเขาเห็นไหมพญาน,นาคเน้ง,งูชอบนอนหลับในสายอาดีตเกิดตั้งห้าร้อยชาตินิสัยนั้นมันก็ติดมาเกิดมาชาตินี้ย่อมชอบนอนหลับดังนคนที่นั่งคุยก็ดีนั่งฟังทำก็ดีคิดในหลับง่าย,ายๆนี่พวกนี้เคยเกิดพญาน,นาคหรือพญางูให้ยกย่องให้สูงหน่อยนะอาจจะเป็นเลนงูหลานงูหลานพญาน,นาคเลนพญาน,นาคก,ก็ได้ พระอนนท์จึงกราบทูลต่อไปว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระองค์ตรัสโดยลำดับหรือว่าเป็นตอนตอน <c oughs> นี่ก็หมายความว่าห้าร้อยชาติเนี่ย <c oughs> เขาเป็นพญาน,นาคมาตั้งห้าร้อยชาติหรือว่าเกิดเป็นพญาน,นาคแล้วเกิดเป็นคนแล้วเกิดเป็นผีแล้วเกิดเป็นสุนัขแล้วเกิดเป็นมา้าแล้วกลับไปเกิดเป็นพญาน,นาคพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าอนนท์ แท้ที่จริงแม้แต่ว่าอำนาจสัพพัญญุตยานคือว่ายานของพระพุทธเจ้าที่รู้ทั้งหมดเนี่ย <c oughs> สัพพะเปลทั้งปวงอยู่เป็รู้ยานยานที่รู้ทุกอย่างของพระพุทธเจ้าก็ไม่อาจที่จะกำหนดได้ว่าความอุมัติของอุบาสกนั้นอุบัติขึ้นในระหว่างหรือว่าอย่างนี้คือความเป็นมนุษย ตามการเวลาความเป็นเทวดาตามการเวลาความเป็นนาคตามการเวลาแต่ถ้าว่าวาสุกนั้นเกิดแล้วในกําเนิดแห่งนาคทั้งสิ้นห้าร้อยชาตินนลำดับโดยลำดับเลยแม้ก็หลับอยู่ก็ไม่อิ่มในการหลับในหมายความว่าพระุทธเจ้าบอกว่าตถาคตก็รู้ไม่ได้เหมือนกัน ที่เกิดเป็นนาคมาดะได้สลับกับคนแล้วไม่สนก็ตามแต่ว่าที่แน่แน่จริงๆเนี่ยเกิดเป็นนาคจริงๆนะห้าร้อยชาติแน่นะแล้วก็ต่อไปฝ่ายบรุ์พ้นนั่งเขียนแผ่นดินด้วยนิ้วมือเกิดในกําเนิดไส้เดือนสิ้นห้าร้อยชาติโดนําดับคือติดต่อกันห้าร้อยชาติพยานนาคก็ติดต่อกันห้าร้อยชาติะคนนี้ก็เกิดเป็นไส้เดือนห้าร้อยชาติ ไอ้เศษเดือดได้ขุดแผ่นดินแล้วถึงเวลาบัดนี้เป็นนั่งที่ไหนก็กเอามือเขี่ยแผ่นดินเขี่ยไปเขี่ยมาหมายควาในการก่อนก็เคยเขี่ยดินเอาชาตินี้เขก็เขี่ยต่อไปนนในในสายเดิมจำให้ดีนะแล้วก็ต่อไป่ันบอกว่าฝ่ายบรุษที่เขย,ย่าต้นไม้คนนี้เคยเกิดเป็นลิงห้าร้อยชาติโดยลำดับ หมายว่าเรียงเป็นดับห้าร้อยชาติเกิดเป็นลิงตายจากลิงแล้วเกิดเป็นลิงตายจากลิงแล้วเกิดเป็นลิงอันนี้ผมก็สงสัยเหมือนกันนะสงสัยพวกนี้อาจจะเคยเป็นฆ่าไส้เดือนหรือฆ่างูฆ่าลิงประวัเกิดในฐานะเช่นเดียวกันชดใช้กรรมเดิมคนละห้าร้อยชาติอาจจะเป็นอย่างนั้นนะนี่แต่พระพุทธเจ้าไม่ได้วาดแต่ผมนึกๆเอา ท่านบอกว่าจะถึงบัดนี้เขาก็น,นิี้สัยลิงมันก็มีอยู่ก็ต้องขยเยต้นไม้ขยเยนั่นขยเานี่ตามความเป็นความพอใจท่านบอกว่าเสียงที่เราแสดงธรรมเน่ยทั้งสามพวกเนี่ยเข้ามาถึงหูเขาพวกเขียก็นั่งเขียกเฉยๆตั้งใจเขียพวกขยเยาต้นไม้ก็นั่งขยเยต้นไม้แล้วผู้หลับก็หลับแล้วมีคนหนึ่งพระมีคนหน,นึ่งนั่งเงนหน้า มองดูอากาศอยู่ท่านบอกว่าสมัยก่อนเขาเกิดเป็นหมอดูคือหมอดูยกเมฆหมอยกเมฆเวลาจะดข้งองแหวนหน้าดดเมฆเพ่งเอาจิตเพ่งเมฆเก็บรายกดกระจิตเขาของเขาไปรูปนั่นรูปนี้แล้วก็พยากรณ์เจ้านั้นในชาตินี้เวลาที่แกนั่งที่ไหนก็ตามก็กำมึงมองลอยมองสงูงอยู่เสมอแต่ว่า อ่นนี้ก็ไม่กันเสียงเทพพุ้เจ้าไม่เข้าหูเขาเพราะจิตเข้าไปสมาธิตน,นาการเหงยนดูไม่มีผลในการฟังธรรมส่วนพรามณีคนหนึ่งตั้งใจฟังโดยความเคารพถ้าบรกพรามคนนี้ในะใช่ก่อนเป็นผู้เรียนมนคือจบไตรเพศแล้วก็ถึงฝั่งเหงเวทสามคือไตรเพศเเขาจบสิ้นห้าร้อยชาติ คือเป็นนักปราชญ์ในเรื่องของพราหม์จบแต่เพศศึกษาจบหลักสูตรตั้งห้าร้อชาติตามลำดับติดต่อกันถึงบัดนี้ย่อมฟังทำโดยความเคารพเป็นดังเทียบเทเหมอนเหมือน,นกับเวลาจจเจริญม,มนของเขาหนังสือท่านลอยุงศัพ์ของท่านวันนี้ก็เอาหนังสือมาอ่านหนังสือมาอ่านในแหมศัพ์ไม่เคยลงกันหรอกกับสมัยปัจจุบัน พระนนท์เนีกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้จเจริญธรรมเทศนาของพระองค์ย่อมแทรกอวัยวะทั้งหลายมีผิวหนังเป็นต้นเข้าไปตรวจเยื่อกระดูกตั้งอยู่เพราะเหตุไรอุบาสกทั้งหลายเหล่านี้เมื่อเมื่อพระองค์ทรงแสดงธรรมอยู่จึงไม่ฟังโดยเคารพสมเด็จพระผู้มีพระพ่ายเจ้าก็ทรงจัดพระอานันท์ธาดูก่อนอนนท์ เอเห็นจะทําความสำคัญว่าทำของเราอันบุคคลฟังได้โดยง่ายกัะมังนี่ฟังให้ดีนะเวลาทำพระพุทธเจ้านี่คนฟังนะไม่ง่ายเลยคือไม่ไม่ได้ฟังง่ายทุกคนนั้นเวลามาันเพื่อนวิสโสสมนีและญาติโยมพุทธบริษัทเวลาอฏิปทาก็เราไปพูดจะไปนึกว่าเขาเข้าใจทุกคนน่ะฟังให้ดูพระทธเจ้าว่ายอย่างนี้่มงกล่าว่าอนนท์ ท่านนกรกล่าวว่าข้าแต่พระองค์จเจริญก็ธรรมของพระองค์อันบุคคลที่ฟังฟังแล้วไม่อยากหรือว่าฟังยากพระเจ้าค่ะแต่ความจริงพระนนรท่าน,น,นฟังเทศจบเดียวท่านเป็นปัสสวดาบันแต่ท่านที่ฟังเทศจบเดียวเป็นปัสสดาสิกทาคานาคารหันนี่เยอะฟังง่ายวนนี้แต่ผู้ที่ฟังยากมีอยู่ฟังต่อไปเนี่ยผมก็พูดซึจนเลยเวลาจะได้ สมเ็จพระผู้มีพระภาคเจ้ารัดว่าถูกแล้วอนน์ุนฟังเทศของเราฟังยากท่านนท์ถามว่าพระเหตุไรพระเจ้าข่าพระผู้มีคือพระพุทธเจ้ารัดว่าอนันทะโดโกนอน,นุ์บดว่าพุโทโธก็ดีธรรมโมก็ดีสังโฆก็ดีอันสัตย์ทังหลายเหล่านี้ไม่เคยสดับมาแล้วในแสงกลับหมายความในแสงกลับไม่ไีเกิดแสนชาติ เกิดไม่รู้เท่าไหร่ในแสงกับเขาไม่เคยสนใจเลยไม่ได้คําว่าพุโทโธคือพระพุทธเจ้าธรรมโมคือพระธรรมสังโฆคือพระสงฆ์ไม่ได้เคยสนใจมาก่อนเขามีอยู่แต่ก็ไม่ได้เคยสนใจไม่ฟังเดินเชินพุทเจ้าก็หลีกสงฆกยกมือไวอออหว้โค้งหัวให้ก็ไม่มีแต่บอกว่าเขาแสงกับแอนเน,กม,นมกมากมายเหลือเกิน ไม่รู้กี่เท่าไรกลับจําไม่ได้เป็นแสงแสงกับท่านบอกว่าเพราะฉะนั้นสัตว์หลายเหล่านี้จึงไม่สามารถฟังธรรมได้อันนี้จำมาดีนะบรรดาพระทั้งหลายเนรทั้งหลายญาโยมพุทธบริษัทเวลาที่ไปพูดธรรมธรโมกขกับคนแล้วก็จะอาจจะถูกด่าก็ได้ดูฟังเขาก่อนถ้าเขาสนใจก็บอกเขาไม่สนใจยอย่าบอกบอกแล้วเขาไม่เชื่ออย่าฝืนเลิกพูดเลยเนรเปล่า ทัสัตว์ตัางๆเหล่านี้ฟังติตอาชาในคาถาไม่จิตานาในคาถาจิตอาชานี่ครับแปลขวางติตฉานไม่ได้แปลว่าหมาไปของขวางคขอบ่าสัตว์ติตฉานาเวลาวันเดินไม่หัวตั้งมนาะหัวเดินไปสุนไปขณะขวางทางทางโลกติตอาชาในคาถามีอย่างต่างๆนั่นแหละมาแล้ว เพราะฉะนั้นสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้จึงเที่ยวไปขับร้องบ้างฟ้อนรําอยู่บ้างและก็ในที่ทั้งหลายที่มีโรงดื่มสุราคือเข้าไปลงเหล้าบ้างลงยาผิ่นลงเฮโรอีนบ้างสนามที่เป็นเป็นต้นเขาพอใจแบบนี้เรื่องการฟังธรรมไม่ไหวนี่พูดฟังไปแล้วก็คิดไปเลยนะบางทีบางคนเราเห็นเขามีศักดิ์ศีใหญ่ ในเรื่องธรรมะธรรมโสินธรรมในความดีนี้เขาไม่สนใจบางคนถึงถึงก็ทำลายหลักสูตรความดีของการศาึกษาไปแล้วก็มีนี่คนประเภทนี้ไม่ติดจะฟังเลยฟังไม่ฟังยังทำลายด้วยถ้านนลกราบทุนว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญบาสกทั้งหลายนั่นอาศัยอะไรจึงไม่สามารถจะฟังทำได้ท่านย้อนกลับอีก พระพูมิพระดำดับนั้นสมเด็จพระส,สัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงแต่สแก่พระอนุนว่าอานาันทะดูก่อนอน,นุนอุบาสกทั้งหลายเหล่านี้อาศัยราคะคือความกำหนัดยินดีในของสวยๆงามนิ่มๆน,ลน,นวลๆอาศัยโทสะคือเมอร,รมไม่ชอบใจในรมที่ขวางนิพิดและอาศัยโมหะคือความหลงไอความโง่ความติด อาศัยตัณหาคือความพยายาอยากจึงไม่สามารถจะฟังธรรมได้อย่าลืมนะราคะติดในความรักแงแกโทสะไม่ชอบใจโมหะโง่ทึมทึกแล้วก็ตัณหาอยากกิเลสหนัก ท่านบอกว่าชื่อว่าไฟเช่นเดียวกับไฟคือราคะที่เราไม่มีไฟที่จะเหมือนกับไฟโทสะไม่มีไฟใดที่เหมือนไฟโมหะเราก็ไม่มีแล้วก็เยื่อใหญ่ใดจะเหมือนก็เยื่อใหญ่ตันหาไม่มีท่านบอกไฟใดไม่แสแดงซึ่งเท่าทานันใช่ไหมไฟใดที่ไม่แสแดงแม้ถึงเท่าขี้เท่า ย่อมไม่สัตว์ทั้งหลายแท้จริงแม้ไฟซึ่งยังกลับให้พี่นาศคือไฟบรรลัยกันที่อาศัยความปรากฏแห่งพระอาทิตย์เก็ดดวงมันเกิดขึ้นย่อมไม่โลกไม่ให้วัตถุอะไรอะไรเหลืออยู่มพแต่นิดเดียวไม่หมดถึงแม้กระนั้นไฟนั้น ย่อมไหมในบางคราวเท่านั้นท่านบอกไฟมันอะไรกันแล้วไฟอื่นมันไหมเฉพาะเวลาเวลาถึงเวลามันจึงไหมไม่ถึงเวลามันไม่มาแล้วการที่ไฟราคะจะไหมย่อมไม่มีไม่ตลอดเพราะฉะนั้นไฟเสมอด้วยราคะก็ดีไฟเสมอด้วยโทสะก็ดีไฟเสมอด้วยโมหะก็ดี ไม่มีไฟใดมาสม่ำเสมอได้มันไหมตลอดเวลาขณะที่มีลมหายใจเพราะว่าชื่อว่าแม่น้ําเสมอด้วยตันหาก็ไม่มีดังนี้จึงต่างทรงตัดประาถาว่าเดี๋ยวพิกก่อนโ้องกลางหนังสือไฟเสมอด้วยราคะไม่มีพูดจับเสมอด้วยโทสะไม่มีคลายเสมอด้วยโมหะไม่มี แม่น้ำเสมอตันหาไม่มีด้วยเวลาหนาทีมันแสดงว่าธรรมเทศนาจบปรญดาพระทั้งหลายเหล่านั้นบรรลุมรรคผลไม่ตามตามกันตอนนี้ความมุ่งหมายที่ผมเอาเรื่องนี้มาพูดเรื่องการตักิเลสตัณหานะ่ะผมก็สนใจเหมือนกันแต่ไม่หนักนะักความสนใจก็มีว่าที่ต้องการเอางสือเกรงมันจะผิดมันดึก เพราะว่าต้งการนิสัยของคนอย่าลืมว่าคนที่จะละนิสัยได้จริงๆก็มีพระพุทธเจ้าองค์เดียวเพราะสาวกละนิสัยไม่ได้ฉะนั้นบรรดาท่านหลายที่ฝึกกรรมาฐานได้แล้วสามารถทำธรรมทิพยญญาณให้แปรกฏคำว่าทิพยญญานเนี่ยจะเป็นนลกลูกตาเป็นทิพย์นี่ยมีญาติโยมที่ราชบุรีวันนี้เอง มาบราลบทาไมฉันจึงไม่ได้ทิพทิพกุยานได้แต่อาศัยความรู้สึกของจิตความจริงทิพกุยญญานก็คือความรู้สึกของจิตทิพกุญยานไม่ใช่ทิพเนตอธิบายแล้วก็ไม่เข้าใจนี่นก็หมายความไม่ช่ตาทิพใจมันเป็นทิพมีความรู้สึกถูกต้องเหมือนกับตาทิพท่านได้แล้วเวลาเราต้องการจะดูนิสัยคน คนปัจจุบันเนี่ยถ้าเราใช้อำกํำลังขเอขอาตีตังสียานถ้าปุเพนิวาสามติยานมันดูตัวเราเองทบทวนถ้าคนอื่นใช้อตีตังสียานยานอดีตอยากจะทราบว่าคนนี้ในอดีตเกิดเป็นใครเกิดไปอะไรมาแล้วก็ดูนิสัยเดิม พอดูภาพเดิมมัเขาแสดงการนิสัยจิตใจเปียงไงท่าทางลีลาเปียงไงชอบอะไรชอบสวยสดทุกงานชอบกินข้อสดค้องขาวไปกินผลไม้หรือวนิสัยเรียบร้อยนิสัยกระโดกกระเดกอันนี้มันไม่มันไม่ทิ้งบางคนก็ชอบจัดดอกไม้บางคนก็ชอบจัดกรีบากบางคนก็ชุยชุยอะไรก็ได้เมื่อดูพบนิสัยชาติเดิมแล้วก็ถามเขา จะได้บอกว่าเราดูนะถามก็นี่ถามจริงๆเถอะชอบอย่างนี้ไหมชอบอย่างนั้นไหมเฉพาะจุดที่เขาชอบมาในชาตินั้นนั้นผมถามมาเยอะราตรงเปลี่ยนทุกรายนี่ผมไม่ได้อวดผมพิเศษนะผมพอเห็นออแล้วก็ถามานี่ชอบงี้ไหมมีคนหนึ่งแต่ผมก็ไม่รู้ว่าเกศศึกษาอะไรมาก่อน มองไปมองมาก็เห็นพระท่านมาว่าคนเนี้ยเคยเป็นช่างดอกไม้จัดดอกไม้สวยๆง,งามในสำนักมาก่อนสำนักคือในที่อยู่มาก่อนเพราะท่านบอกท่านยืนยันเพราะว่าถามถามได้ว่านี่เวลาชาติเนี้ยชอบจัดดอกไม้สวยๆแจก็ไม่รู้อาจัดสยืยออะไรชอบแมบอกชอบชอบมากทกําเก่งด้วยแล้วก็หลายรายบางคนก็แล้วก็ถามว่าโอ้โหนี่โยม ตามปกตินี่ชอบทําอะไรว่องไวใช่ไหมท่านก็บอกยอมรับจะเห็นนด้ว่าคนทุกคนเอาว่องไวทุกคนบางคน็ช้ยืดยาดมีมีบางคนเจอเข้าหูเห็นปับ๊บแมคนนี้ด็อกเตอร์แฟบด็อกเตอร์แฟบหรือด็อกเตอร์ผงทักฟอกจะมีราคาจริตแต่คำว่า,าราคาจาริตเนี่ยไม่ใช่มากๆในการบุคคล คือเป็นคนชอบสวยชอบงามชอบมีระเบียบทุกอย่างบางต้องมีระเบียบเครื่องแต่งกายต้องสะอาดทุกอย่างสะอาดหมดทํางานทุกอย่างต้องตรงตามเวลาขึ้นชื่อระเบียบยกให้ผมเลยยกตั้งแต่งตั้งให้ชื่อว่าด็อกเตอร์แฟบคือคนสะอาดมากสะอาดทั้งวัตถุสะอาดทั้งร่างกายสะอาดทั้งกิจการงานที่จะต้องทาตรงคนตรงเวลาเป็นคนสะอาด นี่พอดูลีลาไปแั้นก็ถามว่าชอบอย่างนี้ใช่ไหมก็ตอบว่าใช่นั่นเขาบรรดาท่านหลายวิชาความรู้ที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทานให้จงใช้ให้เป็นประโยชน์กับเราใครก็าอยากอดอุตริมนุสธรรมก็ช่างเขาเถอะเรารู้เราทําเราทําได้ถ้าหนับคนที่ทาไม่ได้หูหนวกตาบอดเขาจะว่าคนตาดีหูดีมันเลวก็ช่างของมัน ไปคำมึงอะไรกันความรู้ที่องค์สมเด็จพระสงฆ์ทาางกีพระพุทธเจ้าให้มาไม่ได้ใช้กันแล้วก็จะไปว่าคนที่เขาใช้แต่เหมือนกับคนขี้เกียจไม่มีอะไรกินไปอิจฉาที่ยามคงขยันที่เขามีกินมันก็ไม่ถูกความเ็วของความเร็วของเขาเราอย่าสนใจสนใจอย่างเดียวคือพระพุทธเจ้าสอนอยังไงพยายามทําไม่ได้มาก ก็ตั้สักได้สักหนึ่งในล้านีนสมเด็จสมาพระเจ้าให้ก็ดีทมไปเวลานี้ก็ขอขอบใจบรรดาญาติโยมครรวาดในเก่งกันมากจนกระทั่งเจอพระในรกน,นรกที่รู้จักกันเป็นแถวเป็นแนวเข้าใจว่าต่อไปบรรดาญาโยมพุทธบริษัทจะมีความเข้าใจในพระเพื่อการทำบุญยิ่งขึ้น ท่านยานบอกเวลาหมดแล้วนี่ขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์วิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนและวิสุทธิสมณีน,นผู้รับฟังทุกทา่านสวัสดี